สำหรับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าพีคมากๆนะคะลูกสาวของนักแสดงตลกชื่อดังค่ะทำเอาพี่ชายเครียดกุมขมับเลยทีเดียวค่ะถือว่าเป็นครอบครัวที่มีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะสำหรับครอบครัวของนักแสดงตลกชื่อดังค่ะนั่นก็คือคุณเท่งเถิดเทิงค่ะที่มักจะออกมาทำคลิปตลกๆลงใน YouTube นะคะให้แฟนคลับเนี่ยได้รับชมอยู่เสมอเลยค่ะแต่ล่าสุดนะคะทางด้านของพลอยมงกุฎเพชรค่ะลูกสาวคนเล็กของเท่งเถิดเทิงเนี่ยก็ออกมาตั้งกล้องนะทำคลิปแกล้งพี่ชายค่ะก็คือน้องโหงวเฮ้งนะคะที่บอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยตั้งท้องอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าไม่กล้าบอกคุณพ่อ งานนี้ทำให้พี่ชายคนโตเครียดหนักมากๆเลยค่ะอยู่น้องก็มาบอกแบบนี้นะคะในคลิปเนี่ยพลอยก็มีการนัดพี่ชายค่ะให้ออกมาทานข้าวซึ่งก็มีการพูดคุยกับพี่ชายโดยมีท่าทีที่แบบค่อนข้างจะอึกอักอึกอักพร้อมกับเปิดแบบเปิดปากถามพี่ชายนะคะในเรื่องของหลานสุดท้ายพี่ชายก็เลยถามเรื่องราวทั้งหมดค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พลอยก็มีการบอกพี่ชายพร้อมกับทำท่าทีจริงจังเลยนะคะบอกว่าตัดสินใจยากมากเลยอะตัวเองก็กลัวมากแล้วก็ร้องไห้มา สองสาม วันติดแล้วสำหรับเรื่องนี้ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะบอกใครก่อนแต่ทางด้านโหงวเฮ้งก็เลยพูดแทรกขึ้นมาค่ะแบบท้องเหรอพลอยก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้นะคะแล้วก็เน้นย้ำกับพี่ชายเลยว่าอย่าเพิ่งบอกพ่อนะแต่โหงวเฮ้งเขาไม่เชื่อค่ะพลอยก็เลยมีการหยิบที่ตรวจครรภ์ขึ้นมาให้ดูจากนั้นสีหน้าของพี่ชายเริ่มเปลี่ยนไปเครียดขึ้นมาทันทีนะคะพร้อมกับบอกว่า แล้วจะทำยังไงต่อน้องพลอยมันเหนื่อยมากเลยนะหนูยังเรียนไม่จบด้วยถ้าพี่เฮงอ่ะมีตอนดื้อๆนะโดนแม่ด่าโดนพ่อว่าแล้วแต่นี่นี่คนคือยังไงแต่ละคนนี่คือยังไงอ่ะพี่เฮงก็แบบเรียนจบนะหางานทำได้แล้วหาตังเองได้แล้วแต่หนูทำงานหาเงินได้ก็จริงแต่ยังเลี้ยงคนคนนึงไม่ได้แน่นอนอันนี้พูดจากใจจริงๆเลยหนูยังเงินไม่พอเลยแล้วหนูจะเลี้ยงคนคนนึงได้ยังไงแฟนรู้หรือยังให้พี่เฮงไปคุยกับแฟนแล้วให้แฟนเนี่ยไปคุยกับพ่อแม่แฟนไหมแล้วค่อยแบบให้พ่อแม่เรามาคุยกันไหมไปโรงพยาบาลก่อนไปให้ชัวร์เลยกลัวแม่จะรู้เนี่ยถึงยังไงสักวันจะช้าหรือจะเร็วเขาก็ต้องรู้เขาไม่มีทางบอกให้หนูทำแท้งแน่นอนพี่ชายก็มีการให้คำปรึกษาแบบนี้แต่สุดท้ายค่ะเรื่องมันพีคเป็นเพราะว่าสาวพลอยเนี่ยเธอหลุดขำขึ้นมานะคะทำให้พี่ชายรู้ทันทีเลยว่าโดนน้องสาวแกล้งค่ะพร้อมกับออกมาเปิดเผยนะคะว่าตกใจที่จะไปบอกพ่อแม่ยังไงเราอยากให้เขาเนี่ยเรียนจบก่อนเพราะว่าเราเลี้ยงลูกเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยนะอยากจะให้น้องเนี่ยเรียนจบก่อนด้วยความที่พี่ชายเขาก็เป็นห่วงน้องสาวนะคะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ support กันดีมากๆเลยแหละค่ะ